สวัสดีครับ ก็เรามาดูกันว่าวันนี้ที่ชาร์จ NOKIA หัวเล็กนั้นมันทำอะไรได้บ้าง
ถึง3เกม
อันนี้คือจอฟุตบอลนะครับ ก็เป็น คู่รัสเซียกับเช็ก
ยูโร2008แต่ว่า
ผมจะมาดูว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านั้น นี่คือตัวรับสัญญาณของผม
ชนะมอนเตเนโกรในรอบเพลย์ออฟ
ที่ผม ลากสายมา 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 ดูจากตามไฟฉายผมนะ ไฟฉายผมของรุ่น Samsung Galaxy Tab นี่เสียบที่ตูดตรงนี้ นี่คือที่ชาร์จของ NOKIA ถ้าผมดึงสายออก ปั๊บเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น จอดับเห็นไหมครับ จอดับ ดับเลย ดับสนิท เดี๋ยวผมจะไปเสียบใหม่ นี่นะ ตัวนี้นะครับ เราจะมาไล่ตามสาย ไล่ มาไล่ดู ตัวนี้นะครับ ผมจะขยับไฟไปสอง ที่ตูดให้คุณเห็นว่า เอ้ย มันเป็นไปได้ไงวะ อันนี้ก็คือตัวแจ็คนะครับ และนี่ก็คือที่ชาร์จแบต
เอาไว้ เบริซอฟ
เสียบเข้าไป
ยันซาเบเยฟ แล้วครับวิ่งทำทางมาแล้วลูกนี้ยิงไม่เข้ากรอบครับ
ครับ
คือจะเขา
ก็จะทำให้เรา ดูฟุตบอลยูโร 2012 ได้โดยที่ไม่ต้อง ติดกล่องของ GMM นะครับ แต่ถามว่าชัดไหมมันก็ไม่ชัดนะแต่มันก็พอเห็นขาเห็นบอลเห็นเกม
หาทางกลับลำบาก
ก็ขอให้มีความสุขกับเกม
สกอร์อาจจะขาดไปเลย
ฟุตบอลยูโร 2012 ครับ
ป้องกันไม่ให้เสียประตูที่3
ขอให้สนุกครับผม แฮปปี้